สวัสดีครับ พบกับรายการจ่าเพาะ พาชิมอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูดังเมนูเด่นวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ลาบเนื้อนะครับ แบบสุกนะครับ
เอาถือนิ่ง
เนี่ยยั่วๆเลยจ้า ต่อไปครับ ต้มขมนะครับ นี่เน้นๆฮะ
อ่ะซดโชว์หน่อย
เอาซดเลยเหรอ
นัวไหม
เดี๋ยวจัดไป เน้นๆเลยฮะ
นัวไหม
นัวมาก แซ่บอีหลีเด้อ
ผักเครื่องเคียงมีอะไรบ้างวันนี้
ผักวันนี้มีนะครับ แตงกวากินดูเลย ถั่วฝักยาวครับ มะเขือนะฮะ
เครื่อง
สาระแหน่สาระแหน่ อ่ะรีวิวฮะชิมนะ ถึงเวลาเขาชิมอีกเช่นเคย ขอลาก่อนนะฮะ ง่ายๆนะพี่น้องเลย ฝากพี่ฝากน้อง เป็นข้าวเหนียวร้อน
ร้อนไหม
ร้อนมาก เอ้ยใจ น่ะ อีกาหมกน่ะ ยัง แซ่บอีหลีเด้อ ใช่ แซ่บ ใช่